น้ำด่างคืออะไร มีอะไรบ้าง แล้วดีต่อสุขภาพอย่างไร ตามมาฟังในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านกกปะซิวนะคะ ที่สกลนครค่ะ สถานที่ตรงนี้นะคะ เป็นสะพานบุญนะคะ ซึ่งจะเป็นจุดที่เราจะขึ้นเรือพายเรือคายักกันค่ะ เดี๋ยวเราตามมาชมกันนะคะ ในอากาศที่ร้อนๆแบบนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะว่าเราจะต้องมีน้ำนะคะที่ติดตัวเราอยู่ตลอดนะคะ อย่างมาเที่ยวในวันนี้นะคะ เราก็จะเอาน้ำแร่นะคะมาด้วยนะคะ แล้วรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วนะคะ น้ำแร่หรือว่าน้ำด่างนั้นนะคะ ดีต่อสุขภาพอย่างไรนะคะ ตามมาฟังกันค่ะ ทีนี้นะคะเรามารู้จักน้ำที่เป็นกรดกันก่อนเลยนะคะ น้ำที่เป็นกรดคืออะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นน้ำ reverse osmosis นะคะ มันได้เอาสิ่งแปลกปลอมออกไปนะคะ รวมถึงเอาแร่ธาตุนะคะออกไปด้วยค่ะ ซึ่งจะทำให้ลักษณะเขานะคะ จะเหมือนกับน้ำกลั่นรถยนต์แบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ตัวที่เราไม่อยากให้ดื่มอีกนะคะ ก็คือพวกน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบไดเอทนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นแบบน้ำตาลเต็มๆแบบนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งพวกชากาแฟนะคะ แบบนี้ก็เป็นกรดเหมือนกันนะคะ หรือแม้กระทั่งพวกนมวัวแบบนี้นะคะ ก็ใช่เช่นกันค่ะ และที่เรารู้กันดีนะคะก็คือแอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไวน์หรือเบียร์แบบนี้นะคะ ก็จะมีฤทธิ์ออกไปทางเป็นกรดค่ะ แล้วน้ำที่เป็นด่างนะคะ หรือว่าที่เรียกว่า alkaline water นะคะ คืออะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นน้ำแร่ที่พกมาวันนี้นะคะ หรือว่า sparkling water นะคะ ซึ่งเป็นน้ำที่ได้มาจากธรรมชาติ แหล่งน้ำตามธรรมชาติแบบนี้นะคะ ซึ่งตัว sparkling water นะคะ ก็จะมีลักษณะที่กินแล้วจะรู้สึกซู่ซ่านะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะได้มีการกรองเอาพวกสีแล้วก็กลิ่นออกไปนะคะ ซึ่งรสชาติก็จะดีกว่าน้ำแร่นิดนึงนะคะ แต่ว่าหลักๆแล้วนะคะ อย่างหมอเองอะค่ะชอบกินน้ำแร่อย่างเงี้ยค่ะ เรากินเป็นประจำแล้วนะคะ ก็จะดีต่อสุขภาพของเราค่ะ แล้วก็อย่างที่เราเคยเห็นนะคะ อาจจะตามร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะ ว่ามีน้ำบางอย่างนะคะ ที่ได้มีการผสมหรือว่าได้เพิ่มเติมเอาวิตามินหรือแร่ธาตุเข้าไป แบบนี้ก็ใช่เหมือนกันนะคะ เขาก็จะไปผ่านกระบวนการต่างๆออกมานะคะ ซึ่งตัวนี้ก็โอเคนะคะ สามารถที่จะทานได้ ต่อมานะคะก็คือพวกน้ำที่มาจากน้ำบาดาลนะคะ พวกโซดาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือเดี๋ยวนี้นะคะมีการทำน้ำนะคะที่ไม่ใช่น้ำที่มันเป็นน้ำแร่อยู่แล้ว หรือว่าน้ำด่างอยู่แล้วนะคะ ผ่านกระบวนการบางอย่างด้วยเครื่อง แล้วทำให้มันออกมาเป็นน้ำด่างได้ แบบนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ โดยหลักการของเขานะคะก็คือว่าจะมีกระบวนการง่ายๆนะคะ อย่างเช่น หนึ่งนะคะก็จะมีการใส่ activated carbon นะคะ หรือว่าเป็นคาร์บอนชนิดพิเศษ จะได้มีการกรองเอาพวกสิ่งแปลกปลอมต่างๆออกไปบ้างแล้วนะคะ หรือว่าพวกสารอนินทรีย์ต่างๆ เช่น บางทีจะมีปุ๋ย หรือว่ามีพวกเศษอะไรต่างๆ ที่มันผ่านเข้ามานะคะ มันก็จะกรองไปชั้นหนึ่งแล้วนะคะ สองนะคะก็คือจะมีการที่ใส่ไอ้พวกเรซินหรือว่าไฟเบอร์ต่างๆนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยก็จะมีการกรองนะคะ เอาพวกโลหะหนักต่างๆ ที่ไม่ดีต่อร่างกายของเราออกไปแล้วนะคะ และสุดท้ายนะคะ หลักๆเขาก็คือจะเติมพวกที่มันเป็นแร่ธาตุนะคะ อย่างเช่นแคลเซียมหรือแมกนีเซียมลงไปนะคะ ซึ่งก็จะทำให้น้ำนั้นออกมาเป็นน้ำด่าง เราก็สามารถใช้ดื่มได้แล้วก็ดีต่อร่างกายของเราค่ะ มีใครสงสัยไหมคะว่าแล้วนะคะทำไมนะคะเวลาที่เราไม่สบายนะ คุณหมอบางท่านถึงแนะนำว่าเออให้เราแบบว่ากินน้ำนะที่ผสมเข้าไปกับพวกน้ำมะนาวแบบนี้เป็นต้นนะคะ เอ๊จริงๆแล้วน้ำมะนาวนะทุกคนก็น่าจะพอรู้ว่ามันออกไปทางฤทธิ์กรดเนาะเออแล้วมันกินไปแล้วมันจะดียังไง มันจะดีต่อสุขภาพเราจริงหรือเปล่า เดี๋ยวตามมาฟังกันนะคะ น้ำมะนาวนะคะ หรือว่าพวกกลุ่มน้ำส้มนะคะ มันก็คือตัวที่ย่อว่าเป็น citric acid นะคะ ซึ่งก็คือจะเป็นกรดซิตริกนะคะ หรือแม้กระทั่งน้ำส้มสายชูนะคะ ซึ่งเขาจะอยู่ในชื่อภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า acetic acid เหล่านี้เป็นกรดก็จริงนะคะ แต่เวลาที่เขาเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ จะมีการเปลี่ยนโดยกระบวนการต่างๆของร่างกาย ให้กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ บวกกับน้ำนะคะ เมื่อคาร์บอนไดออกไซด์ถูกจับโดยเม็ดเลือดแดงนะคะ มันก็จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งของเม็ดเลือดแดงที่ชื่อว่า carbonic anhydrase นะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการเปลี่ยนตัวคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ให้กลายเป็นไบคาร์บอเนต ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีฤทธิ์เป็นด่าง แล้วทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงค่ะ แล้วน้ำด่างนะคะช่วยให้ร่างกายของเราดีขึ้นอย่างไรนะคะ ตามมาฟังกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะคือช่วยในเรื่องของการทำให้ร่างกายของเรานั้นนะคะ ชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะทำให้ผิวทำให้ผมของเราดีขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าน้ำด่างนั้นเมื่อเข้าสู่ร่างกายของเราแล้วนะคะ จะไปลึกสู่ในระดับเซลล์นะคะ ซึ่งทำให้มีการดูดซึมนะคะได้ดีมากขึ้น ประสิทธิภาพนั้นดีและรวดเร็วมากกว่าดื่มน้ำปกติค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คือจะช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะ โดยการที่เราดื่มน้ำด่างเข้าไปนะคะ จะช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรานั้นดีขึ้นนะคะทำให้เชื้อโรคต่างๆนั้นมลายหายไปนะคะ แล้วก็ยังรวมไปถึงการป้องกันหรือชะลอไม่ให้เกิดโรคเสื่อมต่างๆนะคะ อย่างเช่นนะคะ ในคนที่สูงอายุจะมีปัญหาเรื่องโรคข้อเข่าหรือโรคข้อต่างๆเป็นต้นนะคะ ตัวนี้ก็จะไปช่วยลดทำให้ข้ออักเสบลดลงนะคะ หรือในบางคนนะคะจะมีปัญหาในเรื่องของไตนะคะ อาจจะมีไตวาย ตัวนี้ก็จะช่วยชะลอได้นะคะ แล้วก็ในระยะยาวนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของลำไส้ อย่างเช่นลำไส้ใหญ่เนาะก็จะไปช่วยในเรื่องนี้ได้ค่ะ ข้อที่สามนะคะ คือตัวน้ำด่างนี้นะคะ จะไปช่วยในการกำจัดอนุมูลอิสระที่อยู่ในร่างกายของเราค่ะ อย่างที่เราพอทราบกันนะคะว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การดื่มนะคะ หรือแม้กระทั่งการสูบอะไรต่างๆ เข้าไปในร่างกายของเรานะคะ บางครั้งจะก่อให้เกิดอนุมูลอิสระขึ้นในร่างกาย ซึ่งตัวนี้นะคะออกซิเจนจะอยู่เป็นแบบโมเลกุลเดี่ยวแบบนี้นะคะ หรือว่าไปเกาะกับตัวอื่นๆ แล้วไม่ได้กลายเป็นออกซิเจน โอ ทู รวมกันแบบนี้นะคะ ดังนั้นอนุมูลอิสระเหล่านี้นะคะ จะทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายของเรา แต่การที่เราดื่มน้ำด่างนี้เข้าไปนะคะ จะไปช่วยทำให้สมดุลของร่างกายเราดีขึ้นนะคะ ซึ่งจะทำให้ลดภาวะเสื่อม ภาวะแก่ชรา หรือการกลายพันธุ์กลายเป็นมะเร็งต่างๆ โดยเฉพาะตัวมะเร็งนั้นนะคะ เขาจะชอบอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เป็นกรด แล้วก็ออกซิเจนแบบน้อยๆแบบนี้เป็นต้นนะคะ การที่เราเสริมน้ำด่างเข้าไป ก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงมากขึ้นค่ะ ข้อที่สี่นะคะ น้ำด่างที่เราดื่มเข้าไปนะคะ จะช่วยรักษาสมดุลความเป็นกรดด่างของร่างกายนะคะ ไม่ให้เสียไป เพราะว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่นะ บางทีเราอาจจะชอบไปกินของที่แบบเป็นของไม่ดีเนาะ อย่างเช่นของทอด ของปิ้ง ของย่างแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งจะทำให้ร่างกายเรานั้นมีความเป็นกรดอยู่เยอะนะคะ กินน้ำด่างเข้าไปนะ มันก็จะไปช่วยทำให้สมดุลตรงนี้นะคะ ลดลง ทำให้ร่างกายของเรานั้นยังคงแข็งแรงอยู่ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ จะไปช่วยในการชะล้างนะคะ เอาพวกที่มันเป็นสารพิษต่างๆนะคะ ที่อยู่ในร่างกายของเราหรือค้างอยู่ในร่างกายของเราออกไปนะคะ แล้วก็ยังช่วยนะคะในการที่จะลำเลียงดูดซึมสารอาหารที่ดีนะคะ แล้วก็ออกซิเจนที่ดีในร่างกายของเราทำให้เราไม่ป่วยเป็นโรคได้ค่ะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ Oh no!